สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในคลิปนี้ ผมจะได้พูดคุยกับ ทุกๆท่านในสองเรื่องครับ เรื่องแรกก็เป็น Hot Issue ซึ่ง ได้มีการแถลงข่าว จากกสม.ไปเมื่อวานนี้นะครับ คือเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชน เรื่องที่สองครับก็เป็นเรื่องเก่าครับ แต่ว่าผมควรที่จะได้มีการติดตามทวงถามความคืบหน้า นะก็คือเรื่องของที่ดินที่เขากระโดงนะครับ ครับมาดู รายละเอียดในเรื่องแรกกันนะครับ เรื่องดังกล่าวนี้ได้มีรายงานนะครับนะของกสม.เกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เป็นกรณีที่มีผู้ไปร้องกับกสม.ว่าท่านอดีตนายกทักษิณนั้นได้รับสิทธิ์นะในการรักษาพยาบาลที่ดีกว่าผู้ป่วยรายอื่นครับ ซึ่งกสม.ได้แถลงเรื่องนี้ไปแล้วเมื่อวานนี้รายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์แต่ก็ยาวนะครับ ผมอขอกล่าวโดยสรุปครับ โดยสรุปนั้นก็บอกว่ากสม.เห็นว่านะเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ และโรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์นั้น นะมีการกระทำที่ขัดต่อนะครับนะความเสมอภาค นะเป็นการกระทำที่มีการเลือกปฏิบัติ ซึ่งจะส่งผลให้ ก่อให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชน นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นั้นนะครับกสม.เห็นว่า สมควรจะได้ส่งรายงานฉบับดังกล่าวนั้นไปยังปปช.ครับ เพื่อให้ปปช.นั้นพิจารณาดำเนินการตามหน้าที่ของปปช.ต่อไปครับ และดูเหมือนว่านะครับนะกสม.นั้นยังได้เสนอผมคิดว่าเป็นการเสนอแนะนะครับ ไปยังแพทยสภานะเพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับแพทย์ที่ทำการรักษาและแพทย์ที่ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวนั้นนะก็น่าจะเป็นข้อเสนอแนะไปยังแพทยสภาว่าน่าจะได้มีการพิจารณาเรื่องของจริยธรรมของแพทย์ที่เกี่ยวข้องหรือไม่ครับ เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็น hot issue ที่เกิดขึ้นไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ โดยส่วนตัวนั้นนะครับนะผมเห็นว่า มันเป็นความไม่ชัดเจนนะครับ นะฮะของเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลให้อดีตนายกครับ คือหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาจำคุกท่าน แปด ปี แต่ว่าได้รับพระราชทานอภัยโทษไปลดโทษไป เจ็ด ปีเหลือ หนึ่ง ปีครับ โดยความจริงนั้นนะครับนะท่านต้องติดคุก หนึ่ง ปีครับ พูดกันง่ายๆอย่างนี้นะครับ เพียงแต่ว่าในวันแรกที่ท่านเดินทางเข้าไปที่ เรือนจำนั้นที่กรมราชทัณฑ์นั้น ท่านก็อยู่ที่นั่นไม่นานครับ ก็มีการส่งตัวของท่านมายังโรงพยาบาลตำรวจครับ ซึ่งการที่จะส่งตัวมานั้นมันก็ต้องมีความเห็นของแพทย์ประกอบนะครับ ถึงอาการป่วยว่ามีความร้ายแรงรุนแรงขนาดไหนครับ และหลังจากวันนั้นมาท่านก็อยู่ที่ ห้องพักของโรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นห้องพิเศษหรืออะไรเลยหรือห้อง วี ไอ พี ผมไม่แน่ใจแต่อยู่ยาวนานครับมาถึงเรียกว่าหกเดือนครับ นะฮะก็โดยสรุปนะเขาคำนวณกันว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับไม่มี รายละเอียดให้สาธารณชนได้ทราบเลย นะฮะมีแต่เรื่องของความอึมครึมเรื่องของความไม่ชัดเจนนะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นที่สงสัยของสาธารณชนมาโดยตลอดครับ เรื่องนี้นะครับก็ใช้ เอกสิทธิ์ทางการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลนะของผู้ป่วยที่ไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ว่ามันเป็นผลกระทบมันเป็นผลเสียต่อท่านอดีตนายกโดยตรงนะครับ โดยส่วนตัวนั้นผมเห็นว่าถ้าท่านได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการบ้างเป็นระยะระยะในระหว่าง หกเดือนที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นนะครับผมว่ามันก็น่าจะผ่อนคลายความรู้สึกของประชาชนลงไปบ้างครับ แต่นี่ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยครับนะไม่มีว่าไม่รู้ว่าใครไปเยี่ยมบ้างยังไงอยู่ยังไงการมาที่การไปก็ยังไม่ได้เข้าไปนะในห้องที่ท่าน นอนป่วยอยู่นะครับ ครับก็มีข่าวเหมือนกันครับว่าหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งท่าน ได้เข้าไปพบนะด้วยเหตุผลด้วยเรื่องทางการเมืองโดยด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่นะก็เป็นข่าวครับแต่ท่านก็ไม่ยืนยันในรายละเอียดว่าอาการป่วยของท่านอดีตนายกทักษิณนั้นเป็นอย่างไรครับโดยมารยาทท่านก็ไม่พูดนะครับครับแต่ว่าผลที่มันตามมานี่สิครับมันหนักหนาสาหัสนะครับ จากรายงานฉบับดังกล่าวของกสม.นั้นคนที่จะได้รับนะฮะผลที่เกิดจากการกระทำดังกล่าวนั้นถ้าการกระทำดังกล่าวนั้นมิได้เป็นไปโดยสุจริตนะครับตรงไปตรงมาถ้านะครับ ถ้ามันสุจริตตรงไปตรงมาแพทย์วินิจฉัยอาการป่วยของท่านจริงๆนะท่านมีอาการป่วยเช่นนั้นจริงนะครับผมว่ามันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ต้องยืนยันนะครับนะเรื่องนี้แต่ถ้ามันไม่เป็นจริงตามนั้นสิ่งที่จะตามมาในอนาคตนั้นผมว่ามันเป็นผลกระทบ ที่เกิดขึ้นโดยตรงนะฮะต่อแพทย์ทั้งของโรงพยาบาลที่กรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจครับส่วนจะกระทบไปถึงผู้มีอำนาจสูงสุดหรือผู้บริหารสูงสุดของโรงพยาบาลทั้งสองแห่งนี้หรือไม่ก็ต้องดูกันต่อไปครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงและน่าเป็นกังวลนะครับอย่างไรก็ตามแต่เรื่องนี้ยังไม่จบนะครับปปช.เองนั้นก็ต้องดำเนินการ สืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับหรือนะแพทยสภานั้นเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยก็มีข่าวว่าได้ได้เชิญแพทย์ที่ทำการรักษาท่านอดีตนายกเนี่ยนะครับไปสืบสวนนะเพื่อดูว่า การดำเนินการนั้นเป็นไปอย่างไรครับนะเป็นไปตามหลักวิชาการทางการแพทย์นะการให้ความเห็นนั้นเป็นไปตามหลักวิชาชีพอย่างแท้จริงหรือไม่ครับครับแต่เรื่องนี้ผมว่าถูกใจประชาชนจำนวนไม่น้อยนะครับที่เขาเห็นว่า สิ่งที่ท่านอดีตนายกทำนั้นมันไม่มันไม่ชัดเจนนะครับมันดูอึมครึม นะเป็นข้อสงสัยของประชาชนครับก็คงต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปครับแต่นะรายงานของกสม.ฉบับนี้ก็ทำให้ประชาชนส่วนที่เขากังขาอยู่นั้นดูเหมือนจะมีความหวังที่จะรู้ความเป็นไปที่แท้จริงของเรื่องนี้กันต่อไปครับและผมคิดว่าโดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะใช้เวลานานจนเกินไปนักครับปปช.เองนั้นเมื่อได้รับรายงานฉบับนี้แล้วก็ไม่ทราบนะครับว่าจะต้องเร่งรีบดำเนินการหรือไม่อย่างไรครับก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายนะครับครับเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเป็นสมมติฐานของผมว่า จากกรณีที่มีรายงานฉบับนี้ของกสม.ออกมาแล้วก็ส่งไปยังปปช.นั้นมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงอย่างไรกันหรือไม่กับกรณีที่ท่านอดีตนายกทักษิณนะครับขออนุญาตเดินทางออกไปต่างประเทศครับในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบหกสิงหาคมนี้แต่ศาลอาญาท่านไม่อนุญาตครับ เพราะว่าถ้ามันเกี่ยวข้องกันสมมติเอานะครับผมตั้งเป็นสมมติฐานไว้เป็นข้อสันนิษฐานถ้ามันเกี่ยวข้องกันนั้นมันก็ถ้าเกิดผลการสอบสวนมันออกมาเร็ว นะนะแล้วก็มันออกมาในทางที่ไม่เป็นบวกก่อท่านอดีตนายกมันจะส่งกระทบส่งผลกระทบถึงเรื่องของการพ้นโทษ ของการได้รับใบสุทธิ ซึ่งจะแสดงว่าท่านพ้นโทษแล้วหรือไม่อย่างไรครับ อาจจะมีผลทำให้ท่านต้องกลับไป เข้า อะไรเข้าคุกอีกหรือไม่ยังไงอันนี้ผมแค่สันนิษฐานไว้นะครับเป็นการคาดเดาเป็นการสันนิษฐานไปถ้าผลการออกมาเร็วนะครับแต่ถ้าผลออกมาช้าอันนี้ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับแต่ก็สันนิษฐานว่ามันเกี่ยวโยงกันหรือไม่ถ้ามันไม่เกี่ยวโยงกันก็ก็โอเคครับก็เป็นข้อสันนิษฐานที่ผมสันนิษฐานขึ้นมาเท่านั้นครับเท่านั้นนะครับครับ ก็เรื่องนี้คงต้องตามดูครับแล้วก็น่าจะเป็น สิ่งที่ หน่วยงานทั้งหลายที่เกี่ยวข้องนั้นต้องพึงตระหนักและพึงสังวรไว้นะครับว่า สิ่งที่ท่านทำนั้นถ้าท่านเริ่มต้น นะด้วยคำพูดที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงคือเป็นคำโกหก นะถ้ามีคำโกหกคำแรกนั้นเขาบอกกันว่าก็จะมีคำโกหกคำที่สองคำที่สามคำที่สี่คำที่ห้าตามมาครับเพื่อปกปิดนะฮะคำโกหกที่ได้พูดไปก่อนหน้านั้น แต่ว่าสิ่งที่พูดนั้นสิ่งที่ทำนั้นถ้ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงมันเป็นเป็นคำโกหกนะครับความจริงก็คือความจริงครับไม่ช้าก็เร็วความจริงมันก็ต้องประจักษ์ออกมาครับเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นและเกี่ยวข้องกับคนแค่คนเดียวแต่มันมีคนที่เกี่ยวข้องจำนวนมากครับความลับนั้นอาจจะไม่รักษาที่จะไม่สามารถที่จะเก็บรักษาไว้ได้นานนักครับมันต้องมีคนที่เขาเปิดเผยสิ่งเหล่านี้ออกมาครับแต่ว่าต้องสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับครับมาประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สองที่ผมจะพูดถึงนี่ก็คือเรื่องของที่ดินที่เขากระโดงครับเรื่องนี้สังคมทราบดีนะครับว่าศาลนั้นได้มีคำตัดสินให้ คนที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน ดังกล่าวนั้นคืนที่ดินนั้นให้กับ การรถไฟ แต่ว่า จนมาถึงวินาทีนี้ที่ดินดังกล่าวนั้นก็ยังไม่ได้ส่งมอบให้กับการรถไฟนะครับ เรื่องนี้ก่อนที่ พรรคเพื่อไทยจะมาเป็นรัฐบาล นะก่อนที่พรรคประชาชาติจะมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนั้นผมจำได้นะครับว่า ท่านสสทวีท่านได้อภิปรายเรื่องนี้ในสภา แล้วก็อภิปรายอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับอภิปรายอยู่หลายรอบหลายครั้ง แม้ท่านประธานจะ ขอให้หยุดมันท่านก็ยังมีเหตุผลที่จะอภิปรายอยู่ โดยส่วนตัวผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคำพิพากษาของศาลออกมาแล้วนั้นมันต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาล แต่ว่ามีเหตุผลอะไรผมไม่ทราบ ที่ทำให้ที่ดินผืนดังกล่าวนั้นยังคงไม่เอ่อ เป็นไปตามคำพิพากษาของศาล ผมเห็นด้วยครับเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับท่านมีข้อมูลออกมาชี้แจงต่อสาธารณชนมากมายนะฮะถึง สิ่งที่มันอาจจะเป็นเรื่องของความไม่ไม่ถูกต้อง นะครับแต่ครับ พอพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล นะท่าน ทวีมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผมว่ามันเป็นหนังคนละม้วนหรือเปล่าครับ เป็นคำถามนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย กลับไม่มีการ ดำเนินการใดๆ นะต่อสาธารณชนครับหมายความว่าท่านอาจจะทำนะผมไม่ทราบ เป็นการภายในแต่ว่ามันไม่มีการ แจ้งนะความคืบหน้าของการดำเนินการเรื่องนี้ต่อสาธารณชน ก็มียูทูบเบอร์มีคนที่อยู่ในทางการเมืองออกมาทวงถามเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ทวงถามกับอะไรครับ ทวงถามกับคนที่อยู่เขากระโดง ไม่ได้ทวงถามกับท่านรัฐมนตรีทวีนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่าเรื่องนี้นั้นในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นท่านปฏิเสธความรับผิดชอบที่จะดำทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนและให้จบลงโดยเร็วไม่ได้นะครับ ก็ทวงถามท่านนะครับนะผมเคยชื่นชมท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องความกล้าหาญในเรื่องนี้นะแต่ว่าเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วท่านเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่ทำให้เอ่อเรื่องนี้มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้หรือไม่ ความมั่นคงของรัฐบาลนั้นสำคัญกว่าความถูกต้องความชัดเจนในเรื่องนี้หรือไม่ครับท่านต้องทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนครับในฐานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เรื่องอื่นนั้นท่านยังทำได้นะครับ ในเรื่องของการดูแลอะไรก็ตามแต่ครับเกี่ยวกับเรื่องของท่านอดีตนายกทักษิณนั้นผมเชื่อว่าท่านก็มีส่วนในการพิจารณาในการตัดสินใจในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ฝากไว้นะครับนะผมก็ไม่ได้หวังครับเพราะว่าผมก็เป็นประชาชนคนเล็กๆแต่ผมติดตามเรื่องของการเมืองติดตามฟังท่านมาอย่างใกล้ชิดครับเคยนิยมชมชื่นในสิ่งที่ท่านทำในความกล้าหาญที่ท่านทำครับแต่วันนี้ถามท่านว่าท่านยังมีความกล้าหาญนั้นอยู่หรือไม่หรือความกล้าหาญนั้นของท่านนั้นมันหายไปไหนหรือมันมีอะไรมาฉุดรั้งความกล้าหาญของท่านนั้นไม่ให้เดินหน้าต่อไปได้ครับครับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ครับสองเรื่องครับ นะเรื่องสำคัญสำคัญทั้งคู่ครับก็คอยติดตามดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาครับโอกาสต่อไปครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ